แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทยภูมิใจเสนอ
เมนูจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีด
รายการอาหารที่รสชาติจัดจ้านแซ่บจี๊ดซีดกันทั้งบางเสิร์ฟแรงโดยสี่พิธีกรแซ่บสดและจี๊ดสนั่นจอกูรูรู้จริงเรื่องอาหารมีเจ๊แซ่บแน่เจ๊จงหมูทอดร้อยล้าน
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทยเลยจ้า
หนุ่มนักเดินทางที่ชิมมาแล้วทุกรสชาติเรื่องแซ่บไว้ใจได้ก้องอัครรัตน์สวยเปรี้ยวผู้หลงไหลเรื่องรสชาติจัดจ้านเมนูแปลกเมนูไหนๆเธอแซ่บมาแล้วทุกเมนูแก้มบุ๋มปรียดา
เมนูซีดแซ่บ
หล่อฮาอารมณ์ดีผู้ที่เกิดมาพร้อมอาหารแซ่บและความแซ่บส่งต่อมาทางสายเลือดบอลเชิญยิ้มแซ่บสดจี๊ดวันนี้เราจะพาไปลิ้มรสชาติอาหารอร่อยกันที่ปากช่องลำตะคองเมืองแห่งธรรมชาติและขุนเขาที่รวบรวมของอร่อยเอาไว้เพียบแซ่บร้อนเสิร์ฟแรงกับต้มยำเป็ดไข่อ่อนร้านบุญช่วยลาบเป็ดที่ใช้เป็ดจากฟาร์มของทางร้านเองนำมาต้มยำใส่ไข่อ่อนเป็ดรสเด็ดต้องลองแซ่บอินเตอร์แต่รสชาติแบบ thai ๆกับสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจานร้อนเปิบแบบอีสานแซ่บพร้อมน้ำจิ้มแจ่วส้มตำและข้าวเหนียวความแปลกใหม่ที่เข้ากันได้ดีปิดท้ายกันที่ความแซ่บเสิร์ฟร้อนกับเมนูต้มส้มแขกไก่บ้านเนื้อเหนียวนุ่มไร้ไขมันปรุงรสด้วยส้มแขกเปรี้ยวจี๊ดอร่อยแซ่บสดลื่นคล่องคลอจนต้องบอกต่อร่วมสนุกชิงรางวัลบัตรสมนาคุณจากร้านบุญช่วยลาบเป็ดร้านสวนเมืองพรและร้านยุ้งข้าวเขาใหญ่ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage รายการแซ่บสดจี๊ดค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บสดจี๊ด
สวัสดีค่ะ เมนูซีแซ่บจี๊ดทั่วไทยค่ะ
เอาละครับวันนี้บอกได้เลยว่าเราสองคนนะฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับมาต้อนรับวันวาเลนไทน์น้องแก้มบุ๋มอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ อยู่ตรงเอ่อลำตะคองค่ะ
ลำตะคองนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคู่รักนะฮะคุณจะต้องตามรอยเราสองคนมาครับกับร้านที่เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาซีดมาจี๊ดอย่างแน่นอนร้านแรกครับจะพาน้องแก้มบุ๋มครับและคุณผู้ชมครับไปดูเมนูเกี่ยวกับเป็ดไปดูกันเลยครับร้านแรกกับบุญช่วยลาบเป็ดครับ
ค่ะ
แซ่บร้อนกันกับเมนูแรกต้มยำเป็ดไข่อ่อนจากร้านบุญช่วยลาบเป็ดอาหารอีสานเจ้าดังแห่งปากช่องที่เปิดมานานกว่า สามสิบ ปีที่ใช้เป็ดจากฟาร์มของตัวเองเลี้ยงเองกับมือเชือดกันแบบสดใหม่ทุกวันนำมาทำต้มยำใส่พวงไข่อ่อนเป็ดที่ขอบอกเลยค่ะว่าไม่ได้หากินกันได้ง่ายๆจะแซ่บซีดแค่ไหนตามพี่บอลกับน้องแก้มบุ๋มไปกันเลย
พี่บอลคะ
จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
คือพาหนูมากินข้าวมาร้านอาหารแล้วนี่คืออะไรพาหนูมาเล้าเป็ดคือ
คือจะพามารู้จักนี่นี่นี่อ้าวอยู่พอดีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่บุญช่วย
อ๋อ
ซึ่งเป็นเจ้าของเล้าเป็ดนี้ฮะแม่
<chuckles>
บอกให้ความรู้สักนิดหนึ่งว่าเป็ดที่แม่เลี้ยงเนี่ยมันมีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยเพราะมันเยอะแยะหลากหลายสีหมด
โอ้สีมันคะกันไปหมดเลยเนี่ย
สีขาวเชอรี่
ฮะ
สีดำได้เป็ดเทศ
ครับ
สีกากีเนี่ยเลี้ยงเอาไว้เอาไข่ เศษอาหารจากที่ร้านก็เอามาเลี้ยงเป็ด
อ๋อ เราใช้เวลาระยะเวลากี่เดือนกี่ปีฮะถึงจะได้นำเป็ดเนี่ยไปทำเป็นอาหารครับคุณแม่
มาเจ็ดเดือนใช้ได้
เจ็ดเดือนนี่
เจ็ด
แล้ว
กำลังกิน
เดือน
จ้ะ
ไหนๆวันนี้พามาถึง
<laughs>
ที่ฟาร์มเป็ดคุณแม่แล้ว แล้วร้านคุณแม่อยู่ไหน
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวไปเออไปอีกประมาณเก้ากิโล
ร้านคุณแม่ เก้ากิโลแต่ว่าต้องเอาเป็ดไปด้วยนะ
เก้ากิโล
ได้
ไปค่ะแม่จับเป็ดก่อน
ป่ะ <chuckles> ได้
แว
ว้า
วนี่หลังจากที่ไปฟาร์มเป็ดไปดูเป็ดของคุณแม่นะฮะ
เมนูหลักของร้านนี้ก็คือจะต้องเป็นเกี่ยวกับเป็ดใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอะแม่ เป็ดเชอรี่กับเป็ดเทศเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็ดเทศมันจะเอ่อ
ยกมือไหว้เหมือนพระเทศ
มันจะเลี้ยงได้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่นะโอเค
มันจะเลี้ยงง่ายมากมันจะทนกับโรค
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วเป็ดเชอรี่อะคะ
แล้วเป็ดเชอรี่นี่มันก็จะได้น้ำหนักตัวใหญ่อ้วนเนื้อเยอะ
แล้วแต่ละอย่างของเจ้าตัวเป็ดเนี่ย เอาอย่างหนังนี่แม่ทำอะไร
หนังลาบค่ะเก็บไปลาบแยกชิ้นส่วนออกไปลาบ
ลาบ
หนังทำลาบ
เครื่องในก็เอามาผัดเผ็ดมาต้มยำ
อ่า ฮะ
อย่างไข่อ่อนของมันก็เอามาเวลาต้มยำก็ใส่ไข่อ่อนไปด้วย
เดี๋ยวก่อนไข่อ่อนคืออันนี้ใช่ไหมคะแม่
เนี่ยไข่ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยตัวเนี้ยไข่ที่อยู่ในท้องมัน
คือหนูอะไม่รู้เลยพี่บอลหนูคิดว่าเออมันก็คือเหมือนไข่ปกติหรือว่ามันเป็นยังไงไข่ที่มันออกมาแล้วหรือมันยังไงคืออันนี้คืออยู่ใน
ไข่
อันนี้พร้อมที่จะออกมาเนี่ยก็จะมีเปลือกหุ้มแข็งๆ
ท้องอย่างนี้เหรอ
คุณผู้ชมคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าไข่อ่อนของเป็ดคืออะไร ที่จริงแล้วมันก็คือไข่ในท้องแม่เป็ด ที่กำลังจะฟักออกมาเป็นไข่ ด้านในท้องก็จะเจอพวงไข่อ่อนแบบนี้แหละค่ะ
เมนูวันนี้
ต้มยำเป็ดไข่อ่อน
ใช้ส่วนไหนแม่
อืม
นี่ไงใช้ตรงส่วนอกมันเนี่ยเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูมะ
ใส่อก
อ่า
เอานะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
เอาละครับ มาดูวิธีการทำกันเลย แม่ครับ มันแตกต่างจากเนื้อเป็ดอย่างอื่นไหมที่แบบปกติเนี่ยเขาจะเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งแต่ของแม่แบบเลี้ยงแบบออร์แกนิก
จ้า
อืม ก็ต่างเพราะอันนี้เนื้อจะเนื้อจะแน่นกว่านี่
อย่างเราเลี้ยงธรรมชาติคือบางที่อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปตามแบบที่อื่นอาจจะมีแบบฉีดสารเร่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ของแม่นี่คือไม่มีแน่นอนเลี้ยงธรรมชาติเลย
อ่าใช่ไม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 ่มีจ้ะเลี้ยงธรรมชาติ
คือเขาบอกบางคนเนี่ยบางคนเขาไม่กินเป็ดเพราะเหม็นสาบ
โอ้ที่นี่รับรองเลยค่ะ
มีไหม
ไม่มีการเหม็นเนี่ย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 
กินเนี่ยบางคนไม่รู้ว่ามาจากไหนตรงนี้เลยใช่เลยลองดมดูได้รู้ว่าเออกินใช่ไหม
เนี่ย <laughs>
เห็นไหม
<laughs> เนี่ย
เออ
เป็นไง หลายวันไม่ค่อยอาบน้ำ
อ่ะ
วัตถุดิบล่ะ
มีอะไรบ้างคะแม่
ก็นี่หนึ่งเครื่องต้มยำพริกขี้หนูสวน
พริก
ครับผม
น้ำปลา
น้ำปลามะนาวสุดท้ายก็ใบกะเพราจบ
ทำไมถึงใส่ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ดับคาวค่ะ
เพิ่มความแซ่บขึ้น
อ๋อ
เพิ่มความแซ่บ
แปลกเนอะ
ใช่ไหมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
จ้า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
หิวหรือยัง
หิวใช่คะ
อ่ะแม่ถ้างั้นเชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะแม่
ตามมาครับ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ลุย
อ่า
แม่
มา
น่าจะเป็นกระดูก
อันนี้คือน้ำซุป กระดูกเป็ดค่ะ
โครงเป็ด
อ๋อ
อ่าแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแค่น้ำดืดดืด
ว้า เราแบบห้ามคนหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มาค่ะเนี่ยให้นิ่งๆของมัน
ต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีแม่
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บอีกแป๊บหนึ่งแค่กลืนบาน
เราไปชิมกันดีกว่าค่ะ
วู้เสร็จแล้วจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความแซ่บร้อนของเมนูต้มยำเป็ดไข่อ่อนถ้วยนี้ ที่ใช้เป็ดสาวเลี้ยงเอง ตัวโต เนื้อเยอะนำมาต้มยำกับพวงไข่อ่อนเป็ด ที่มีความมันทานอร่อย ปรุงรสด้วยมะนาว พริกขี้หนูสวน และเพิ่มความแซ่บยิ่งขึ้นด้วยใบกระเพราเป็นเมนูห้ามพลาดที่ร้านบุญช่วยลาบเป็ดค่ะ
ต้มยำเป็ดไข่อ่อน
ครับผมเอาละครับตอนนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
เริ่มหมดเลย
เริ่มเลยค่ะ
คำแรกเลยฮะ โดนเลยแซ่บ ความแซ่บครับได้จากเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่นะฮะเนื้อเป็ดมีความหอมไม่มีความแบบไม่มีกลิ่นสาบเนื้อนุ่มละมุนเคี้ยวง่ายฮะแล้วบวกกับพอใส่กับใบกะเพราไปแล้วมันทำให้แบบ น้ำต้มยำเนี่ยมันมีความหอมมันมีความแบบมันเชิดชูเชิดชูความอร่อยขึ้นมาอีก
น้ำต้มยำแซ่บมาก เขาจะมีความมันๆเนอะพี่บอล
มัน
ตัวข้างนอกเขาอะเหมือนมีอะไรตัวอะไรเคลือบอยู่ใช่หนึบๆแล้วก็ข้างในเขาจะเป็นนิ่มๆอร่อยค่ะ
มันหนึบหนึบ ฮะ อร่อยครับคุณผู้ชมครับมีความแซ่บ เฉียบล่ะ วาย
เมนูเสริมค่ะอันนี้ผัดเป็ดพริกไทยอ่อน
ครับ
แล้วก็นู่นลาบเป็ดค่ะ
ฮะ
เครื่องเลิศรสชาติเลอค่ะ
เครื่องแน่น ลาบเป็ด
หืม
ผมไม่รู้พูดคำไหนนอกจากคำว่าอร่อยเครื่องถึง เนื้อเป็ดดีเป็นไง
รสชาติดีดี
เป็นไง แซ่บสดจี๊ด
อยากทานอาหารอร่อย อาหารพื้นบ้านแบบบ้านๆเลยค่ะ ต้องลาบเป็ดบุญช่วยค่ะ
มาแซ่บกับเมนูต้มยำเป็ดไข่อ่อนที่ร้านบุญช่วยลาบเป็ด จากถนนมิตรภาพ มุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมา ให้เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอปากช่อง ขับตรงไปกลับรถตรงสวนเทศบาลตำบลปากช่อง และเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาล ยี่สิบแปด ตรงไปเลี้ยวขวา และเลี้ยวซ้ายอีกที จะเจอร้านอยู่ทางขวามือค่ะ
เมนูซีดแซ่บ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับเมนูสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจานร้อน ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียว ส้มตำและน้ำจิ้มแจ่ว อีกสักครู่ค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
มาแซ่บอินเตอร์แต่รสชาติแบบไทย กับเมนูสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจานร้อน จากร้านสวนเมืองพร ร้านอาหารบรรยากาศดี ริมเขื่อนลำตะคอง ที่นำเนื้อนกกระจอกเทศมาทำสเต็กเนื้อนุ่ม ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำเกรวี่รสเข้มข้น และเพิ่มความแปลกใหม่ ด้วยการเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียว ส้มตำ และน้ำจิ้มแจ่ว เป็นเมนูแซ่บสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือเชฟนัทค่ะ
เชฟอะไรฮะ เชฟ
เชฟนัทค่ะ
เชฟนัทนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเชฟอยู่ร้านสวนเมืองพร
ผม สวนเมืองพรครับ
อ่า
อ่า วันนี้ค่ะเมนูเนี่ยค่ะจะบอกว่าอินเตอร์มากๆค่ะนะเหมือนหนูเลย เป็นฝรั่งค่ะ
หนูหรือฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ฝรั่งดองสิคะ
<laughs>
บ้าแล้ว วันนี้เมนูที่จะนำเสนอคืออะไรครับ
อ่าสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศครับ
ทำไมถึงเอานกกระจอกเทศมาทำเป็นสเต็กเพราะอะไร
ก็เพราะเนื้อมันนุ่มกว่าครับ มีความหอมอยู่ในตัวครับผม
นุ่มกว่าเนื้อปกติ
ครับผมนุ่มกว่าเนื้อวัวฮะ
อ๋อเหรอฮะ
สีเหมือนเนื้อวัวนะ
ใช่ครับผม
เนื้อนกกระจอกเทศจะมีสีแดงเหมือนเนื้อวัว แต่รสชาติจะนุ่มคล้ายเนื้อไก่ ที่สำคัญมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำมากๆ สำหรับสาวๆที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
ทำไมถึงแบบเริ่มเอานกกระจอกเทศมาทำอะ
อ่าอันนี้ก็ต้องคุณลุงครับอยากอยากได้ความแปลกใหม่อะไรเงี้ยมาในบริเวณนี้
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยอ่านำเสนอสเต็กอ่าเป็นสเต็กป่าจานร้อนแบบใช้เนื้อนกกระจอกเทศครับ
อ๋อ
ที่ไม่เหมือนใครฮะ
อ๋อ แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันเป็นแค่สเต็กเนี้ยมันจะมีความแซ่บสดจี๊ดยังไงคะ
อืม
ก็เราจะเคียงด้วยอ่า เครื่องเคียงเป็นส้มตำ
ส้มตำอันนี้
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
ฮะ
ฮะ สเต็กกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
อย่าบอก
ครับ
แจ่วมีส้มตำด้วย
แล้วก็ข้าวเหนียวด้วย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวคุณคุณนัท
คือเคียงแบบอีสานเลยฮะ
มันเข้ากันไหมฮะคือเอาส้มตำกับสเต็กมารวมกันมันให้ความแตกต่างไงฮะ
โห
ก็คือก็จะจะได้ความรู้สึกว่า อ่าเรากินอยู่ในภาคอีสานอะไรเงี้ยครับเป็นสเต็กป่าจานร้อนสไตล์อีสาน
เราต้องเริ่มต้นจากอะไรคะ
เริ่มต้นจากทำน้ำเกวี่ก่อนดีกว่าฮะ
อ่ะ
น้ำเกวี่ก่อน
งั้นเรามาทำน้ำก่อน
เชิญครับ
ได้ครับ นี่ก็เราก็ตั้งไฟรอไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม
เท่าไหร่ฮะ
ชั่วโมงครึ่งฮะ
พี่ไปก่อนนะ
ไม่ไม่ได้ได้ได้มีแบบสำเร็จมาแล้วไหมคะ
<laughs>
โอ
นี่ฮะเราสำเร็จแล้ว
้
โอเค
เอาละครับหลังจากที่เรารอน้ำนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการหมักนะฮะหมักเจ้านกกระจอกเทศ
ครับ ครับผม
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ต้องสุกประมาณไหนฮะ
ก็อันนี้สักมีเดียมกำลังมีเดียมค่อนข้างแรกำลังอร่อยครับผม
มีเดียมนะฮะ
แล้วทำอะไรต่อคะ
คันนี้คันนี้เราก็จะมาซ่านะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ด
นี่การซ่าน้ำสเต็กนะครับ
แหมสวยงามมากคุณผู้ชมครับผม
แล้วก็ผักเคียงลงนะฮะ
ครับ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจ้าจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ กับสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจานร้อน เนื้อนุ่ม ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำเกรวี่รสเด็ด ที่มาพร้อมกับเครื่องเคียงสไตล์อีสาน ทั้งข้าวเหนียว ส้มตำ และน้ำจิ้มแจ่ว เป็นเมนูอินเตอร์ที่ผสมผสานความแซ่บแบบไทยๆ ได้อย่างลงตัว
ลองชิมดูเลย
หอมมาก
ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลย
ไม่มีเลย
คุณผู้ชมฮะมันมีความพิเศษในตัว
เนื้อนุ่ม
มันแตกต่างนะผมว่ามันแตกต่างจากเนื้อทั่วไปคุณผู้ชมครับ
น้ำเกรวี่อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมฮะ
มันแบบกลิ่นมันหอมมากอะค่ะ
อืม
ปกติเวลาทานสเต็กอะเราจะมีความรู้สึกเลี่ยนถ้าเรากินไปเยอะๆ แต่เนี้ยเหมือนมันมาตัดความเลี่ยนแล้วมันพอดีอ่ะ
คือเอาเอาของอีสานกับของนอกมารวมกัน
มันเป็นอะไรที่ลงตัว
บอกได้เลยว่าเปรี้ยคุณผู้ชม อะไรมาเพิ่มอีกจ้ะนี่ตัวเธอ
เมนูเสริมค่ะ
อะไรฮะ
ผัดไซโยเต้ไม่ไซโยเต้ค่ะก็คืออารมณ์เหมือนฟักแมวนี่แหละพี่บอล <laughs> ปลาทับทิมอบซอสค่ะ
ซาโยนาระ และนี่แหละครับ ลองดูเลย ปลา ไม่ถามจิ้มก็อร่อยเพราะว่าเหมือนที่หนูบอกหมักซอส
ใช่ค่ะอบซอสไว้
เออมันมีความเค็มในตัวครับคุณผู้ชมครับ อร่อยดีฮะเค็มๆหวานๆครับคุณผู้ชมครับบวกกับมีหมูเข้าไปด้วย
อืม
มันเพิ่มอรรถรสมากเลยคุณผู้ชมครับ
มีหมูแล้วมันใช่อ่ะ
อ่า แซ่บ สด จี๊ด
ถ้าอยากมาทานอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับเชิญที่สวนองค์พรได้เลยครับ
เมนูซีดแซ่บ
มาลิ้มรสชาติความแซ่บของเมนูสเต็กเนื้อนกกระจอกเทศจานร้อนที่ร้านสวนเมืองพรจากถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาให้เลี้ยวขวาที่จุดกลับรถประมาณกิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด เข้าไปทางเขาใหญ่เที่ยงประมาณ สี่ร้อย เมตรร้านสวนเมืองพรจะอยู่ขวามือค่ะ ช่วงหน้าพบกับเมนูต้มส้มแขกไก่บ้านเนื้อเหนียวนุ่มไม่มีไขมันเป็นเมนูเสิร์ฟแซ่บร้อนสดลื่นคล่องคลอห้ามพลาดค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ส่งท้ายความแซ่บจากปากช่องด้วยเมนูเสิร์ฟร้อนกับต้มส้มแขกไก่บ้านที่ใช้ไก่ไทยเนื้อเหนียวนุ่มทานอร่อยและไม่มีไขมันมาต้มกับสมุนไพรและใส่ผิวส้มแขกที่ให้รสเปรี้ยวกลมกล่อมเป็นเมนูแซ่บสดร้อนคล่องคลอที่เราขอแนะนำจะเป็นยังไงบ้างนั้นตามสองพิธีกรไปที่ร้านกันเลยค่ะ
เอาละครับแก้มบุ๋มครับและร้านที่สามครับของวันวาเลนไทน์วันนี้ครับร้านยุ้งข้าวเขาใหญ่ครับ
ค่ะ โอ้
เมนูวันนี้ครับ
เมนูอะไรคะ
ต้มส้มแขกไก่บ้านอยากรู้ไหมว่ารสชาติจะเป็นไงหน้าตาจะเป็นยังไง
อยากสิคะ
อ้าวถ้างั้นเชิญครับ
นี่เลยใช่ไหมคะ
ถูกครับเอามาครับ อ้าวสวัสดีคร
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่เอ๋
ครับ
เจ้าของร้านยุ้งข้าว
ครับ
อ๋อ
ถามเลยกับเมนูนี้คือเมนู
ครับ ต้มส้มแขกไก่บ้านครับ ส้มแขกคือตัวนี้นะฮะ ก็เป็น
โทษนะฮะ
อ่าเป็นอาหารทางอ่าเป็นเป็นอ่าวัตถุดิบทางใต้นะครับ
นี่
เพราะว่าเราเป็นคนใต้ก็เลยใช้ตัวเนี้ยมามาแทนความเปรี้ยวของมะนาว
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นความเปรี้ยวของอ่
อืม
กลิ่นเปรี้ยวเลย
า อ่าพวกยอดมะขามนะครับ
อ๋อแล้วอันนี้คือเขาตากแห้งมาแล้วหรือว่าอะไรคะมันดูแบบแห้ง
อ่ะอันนี้ตากแห้งมาแล้วฮะปกติส้มแขกเนี่ยนะ
ฮะ
เวลาเก็บแล้วผลจะเป็นสีเหลือง แล้วเราก็จะเก็บมาเสร็จแล้วเราก็มาผ่าเม็ดออกแล้วก็ตากประมาณสักสี่ห้าแดดนะครับ
ๆค่ะ อ๋อ
ถึงมันจะได้เป็นแบบนี้ครับ
พี่หามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้สั่งมาจากยะลาเลยครับ <laughs> ครับ
ยะลาเลย ที่เรากินวันนี้คือต้มยำ
อะไรคะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ขมิ้น
ครับ
มันเกี่ยวอะไรล่ะพี่
อ่าคือผมเป็นคนสมุยฮะขมิ้นก็คือเป็นเป็นอ่าวัตถุดิบที่
อ่า
<laughs> อยู่คู่ครัวของสมุยมานานแล้วครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วเราใส่เพื่ออะไรขมิ้นครับพี่
อ่าก็ใส่ให้มันมีอ่ารสชาติของกลิ่นไอของขมิ้นนิดนึงแล้วก็ทำให้
อืม
อ่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยครับ
ครับผมนี่ไก่อะไรครับพี่
ครับครับ อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับ
นี่ไก่ตัวผู้ตัวเมียครับคุณพี่โทษนะฮะ
อันนี้ไก่ตัวเมียครับ
ฮะ ทำไมรู้อะคะ
อ่าถ้าไก่ตัวผู้หงอนมันจะใหญ่กว่านี้ครับแล้วก็ถ้าเป็นไก่ตัวผู้เนี่ยมันเนื้อมันจะเหนียวครับ
อืม อ๋อ
แสดงว่านี่คือเราต้องใช้ไก่ตัวเมียใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำหนักต้องอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลฮะเนื้อจะดีมาก้ฮะไก่บ้านชาวบ้านเนี่ยมันจะมีขนติดมาขาจะมีขนนิดหน่อยที่หัวคือไม่ได้ผ่านกรรมวิธีที่ทำเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นอุตสาหกรรมนะฮะ
โอ ค่ะ
ครับ
มันดีกว่ายังไงคะที่เราใช้ไก่บ้าน
ไก่ที่ผมซื้อมาเนี่ยส่วนมากชาวบ้านเขาจะเลี้ยงจากข้าวโพดฮะเนื้อมันก็เลยจะนุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เหนียวมากครับ
ไก่บ้านที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้กินเมล็ดพืชและปล่อยให้คุ้ยเขี่ยอาหารเอง ไก่พวกนี้จะได้ออกกำลังกายทำให้ไก่แข็งแรง เนื้อแน่น กลิ่นหอม รสอร่อยแบบธรรมชาติ ต่างจากไก่ที่เลี้ยงในฟาร์มแบบขัง ที่เร่งอาหารเพื่อให้โตเร็วๆ ความอร่อยก็จะสู้ไก่บ้านที่เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้เลยล่ะค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วอันดับแรกครับเริ่มเลยฮะ
ก็เอาน้ำสต๊อกใส่ไปในจำนวนที่ปริมาณพอพอเหมาะ ส้มแขกใส่ปลา
อันนี้ใส่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
หนึ่งถ้วยก็ประมาณสามชิ้นนะครับถ้าใส่มากไปมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวเกินฮะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
เดี๋ยวมันจะขมครับ
พี่เอ๋ครับเมื่อกี้พี่เอ๋บอกว่าของพี่เอ๋ใช้มะนาวทั้งลูกเขียวลูกเหลืองเพราะอะไรครับพี่
มะนาวเขียวเนี่ยมันจะได้ความหอมส่วนมะนาวเหลืองเนี่ยจะได้ความเปรี้ยวนะฮะแล้วแล้วเวลาบีบเนี่ยควรจะดับไฟก่อนนะฮะ
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
เพราะจะไม่ให้รสชาติมันขมนะครับ
แล้วทำไมถึง
แล้ว
อ๋อ
ต้องบีบสูงอะคะ
ก็บีบส่ง ก็อ่าอ่าไม่ใช่ฮะ
บีบต่ำมันจะร้อน
<laughs> มันจะได้อ่าผิวมันจะได้ไม่ลงไปฮะน้ำมันในผิวแล้วมันจะขมฮะ
จี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ด
และตอนนี้ครับเมนูของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงนั้นจะเปรี้ยวขนาดไหนจี๊ดขนาดไหน ชิมไหม
ไปชิมค่ะ
ใช่ครับ
เมนูต้มส้มแขกไก่บ้านเสร็จเรียบร้อยพร้อมให้ลิ้มลองแล้วล่ะค่ะ กับรสชาติความแซ่บที่ได้จากพริกขี้หนูสวน และความจี๊ดจากส้มแขกและมะนาว รวมทั้งความอร่อยเหนียวนุ่มของไก่บ้านที่เลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติ เป็นเมนูแซ่บเสิร์ฟร้อนที่ต้องมาลองชิม
สีสันน่ารับประทานครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลุยเลยดีกว่า
โห ได้เลยค่ะ รสชาติ กำลังดีค่ะ
มันได้ความหอมความละมุนของส้มแขกนะฮะ
ค่ะ
กับไก่บ้านคุณผู้ชมครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองความเป็นไก่บ้านมันมีความเนื้อมันนุ่มมันเหนียวจนแบบไม่เหนียวมากเกินไปเหนียวก็ทางทานด้วยความเป็นไก่บ้านไง
ใช่
ไทย
มีความจี๊ดจี๊ดทุกคำอะพี่บอล
อร่อยฮะ จี๊ด
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
เมนูเสริมวันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ค่ะ
ไอ้อะไรนะ
หมูคั่ว
หมูอะไรอ่ะ
เคย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้
หมึกผัดหัวกะทิ
ใช่แล้ว อืม
อร่อยอ่ะ
หอมมัน
น้ำของหัวกะทิ มันมีความเค็มความมัน
ความหอม
เอออร่อยอะพอเอามาผัดกับปลาหมึก แซ่บสดจี๊ด
อ่าถ้าผ่านไปผ่านมามาเที่ยวอ่าเขาใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมแวะนะครับร้านอ่ายุ้งข้าวนะฮะ
การเดินทางมาที่ร้านยุ้งข้าวเขาใหญ่ จากถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมา ให้ชิดซ้ายขึ้นสะพานวนลงถนนธนรัตน์ฝั่งที่จะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขับตรงไปประมาณ สาม กิโลเมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
แซ่บสดจี๊ด
สัปดาห์หน้าแซ่บสดจี๊ดจะพาไปชิมของอร่อยกันที่แม่กลองคลองโคน แต่ละเมนูจะแซ่บจะเด็ดแค่ไหน ต้องรอติดตามกันให้ดี สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง True for You
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บ